สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็มาคุยต่อกันเรื่องอาถรรพ์ของต้นไม้ตามหลักฮวงจุ้ยซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลในกลุ่มของเอ่อฮวงจุ้ยของอาจารย์หมานะ
อืม ค่ะ
ก็งดดราม่าเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันเคยฉันบ้านฉันปลูกไม่เห็นมีอะไร
ถ้านู่นนี่ คือคือเราบอกตั้งแต่แรกนะว่า
อืม
ถ้าในกรณีเป็นสวนเป็นอาชีพเป็นกิจการเนี่ยไม่เกี่ยวกั้นนะคะเพียงแต่ว่าพื้นที่สวนกับพื้นที่บ้านก็ควรจะแยกห่างจากกัน
ค่ะ ปลูกได ใช่ ถูกต้อง
เพราะเราก็เชื่อว่าคุณก็คงไม่เข้าไปนอนในสวนกล้วยอะไรแบบนี้ถูกไหมอ้าว
เหรออาจจะมีก็ได้เฝ้า
อ้าวนะ
อ่ะ
อ้าวไม่เป็นไรสวนมะนาวเราก็เคยไปตรวจมาแล้วนะคะสวนไหนๆเราก็เคยไปตรวจมาแล้วอย่างไรก็ตามอาถรรพ์ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ควรจะระวังเนี่ยนะคะก็คือไม้เลื้อย
<laughs> ค่ะ อืม ที่อยู่ในบริเวณรั้วรอบขอบชิดของคุณที่ของบ้านบ้านอ่ะ
ของบ้านเรานั่นแหละค่ะ ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด
ก็ไม่คด
เหมือนหนึ่งในน้ำใจคนอะ
เหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
ขึ้นชื่อว่าเถาวัลย์
อืม
ถ้าเป็นในทางวิทยาศาสตร์นะในทางสถาปนิกก็ได้
ค่ะ อ้าว
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ให้มันพาดพันขึ้นบ้านหรือขึ้นโครงสร้างเหตุผลเพราะอะไรคะคุณว่าเหตุผลเพราะอะไร
ก็มันจะมีงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไร
ใช่และข้อสำคัญมันชื้นนะคะเพราะว่าเวลาใบไม้ทับถมหรืออะไรมากๆแล้วเนี่ยมันชื้นแล้วมันก็จะทำให้โครงสร้างมีปัญหานะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเถาวัลย์ที่
อืม อ๋อใช่อ่ะ
ขึ้น บนต้นไม้ขึ้น เลื้อยขึ้นต้นไม้ใหญ่ท
อืม
ี่อยู่หน้าบ้านของเรา
มีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
ใช่แล้วก็เลี้ยงเถาวัลย์ขึ้นไป
ในบ้านเราเนี่ยนะ
บนต้นไม้นั้นๆมันมาเอง
มันมาเอง อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องคดีความที่พัวพัน ไม่เลิกเอ่อเรื่องไม่จบนะคะมีปัญหาเรื่องคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลต้องถูกฟ้องร้องนู่นนี่นั่น
อืม อืม ค่ะ
ทีนี้มันจะมาเมื่อไหร่มันไม่ได้ปลูกปุ๊บมาปั๊บนะ
อืม
มันจะมาต่อเมื่อ ดาวในบ้านนั้น มีดาวสองสามมีดาวคู่
อ๋อ
คดีความมาด้วย
เมื่อเลิกงามยามดีมาเมื่อไหร่
เมื่อเลิก ใช่ค่ะหรือแม้แต่กระทั่งการมีดาวสามเพชฌฆาตเข้ามาในทิศทางที่มีแต่บอกเลยว่ามีแน่นอน มีแน่นอนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีไม้เลื้อยในบ้าน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เลื้อยขึ้นต้นไม้ ก็จะทำให้คุณมีคดีความพัวพัน ขึ้นมาได้นะคะแต่ในกรณีอีกกรณีหนึ่งซึ่งอันตรายเช่นเดียวกันนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าไม้เลื้อยนั้นอยู่ในทิศตะวันออกเฉียงใต้
อืม ค่ะ
หรือว่าอยู่ในทิศที่มี ดาวดอกท้ออยู่แล้ว
อ่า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 
นะคะ ก็จะทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเกิดพลังดอกท้อขึ้นมา
อืม
ความพัวพันเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายเป็นความพัวพันที่ในเชิงชู้สาว อืม
มีมีซ้อนมีซ้ำมีซ้อนมีซ่อนเงื่อน
ก็จะ ถูกต้อง เออหรือว่าอาจจะเป็นพวกแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เพลย์บอยหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเลื่อยเปื่อยเออ
อืมอืมพลังมันส่งผล
ไม่ใช่
อืมอืม
ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นดอกไม้สีแดง
ค่ะ
เป็น เป็นไม้เลื้อยที่มีดอกไม้สีแดงแล้วขึ้นอยู่ทางฝั่งเสือของบ้านอันนี้บอกเลยว่า
อืม อืมอืม
ผู้หญิงเนี่ยมีแนวโน้มอย่างยิ่งนะคะที่อาจจะ หลายใจคบซ้อนหรือว่าไม่ค่อยไม่ค่อยรักนวลสงวนตัวนะแล้วก็จะมีเรื่องอื้อฉาวในที่สุดได้เช่นเดียวกัน
อืม อืม ค่ะ
คือความเป็นไม้เลื้อยเนี่ยมันมีความเป็นหยินสูงนะคะมันมีความเป็นหยินจัด ถ้าถ้าขึ้นในที่ที่ผิดตำแหน่งหรือไม่ถูกควบคุมเช่นเลื้อยขึ้นหลังคาบ้าน
ค่ะ อืม
ปิดทั้งหมดหรือว่า รั้วรอบบ้านมีแต่ไม้เลื้อยเนี่ยก็จะทำให้ คดีความมาแน่
อืม
แต่จะมาในรูปแบบไหนมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนึกออกไหมเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับทิศทางที่มันเกิด
ค่ะ อืม
บางคนเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยก็เห็นร้านอาหารดังๆปลูกไม้เลื้อยกันไม่เห็นเขาจะนู่นนี่นั่นเลย
อ่า
อย่าลืมว่านั่นเป็นกิจการ
สินค้า
ถูกต้องแล้วข้อสำคัญที่สุดไม้เลื้อยเราบอกแล้วใช่ไหมว่าเป็นดอกท้อแบบนึงใช่ไหมคะเสริมดอกท้อแบบนึง
ถอกท้อค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเสริมให้คนติดให้คนชอบถ้าเป็นร้านอาหารนะ
อ่า ค่ะ
อืม อยู่ในที่
ก็ติดใจอ่ะก็ต้องไปก็ต้องซ้ำ
ใช่ข้อสำคัญที่สุดเวลา
อืม
สภาวะความเป็นหยินเนี่ยคือความเลื้อยของเขาใช่ไหมคะ
อือฮึ
แต่ถ้าเขาออกดอก
ค่ะ
สีสันสวยงามอันนั้นคือสภาวะความเป็นหยางเพราะมันมีพลังชีวิตมันดึงดูดได้ไหมมันชดเชยกันได้ไหม
อืมอืม
มันชดเชยและดึงดูดกันได้แต่ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่นั้นๆแม้ว่าจะขายดีเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ของพนักงานอยู่ภายใน
อ่า
เช่นเดียวกัน
ต้องมี
นะคะ นิดนึงถูกถูกใช่คือพลังมันจะมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณชอบตระกูลไม้เลื้อยซึ่งมีดอกที่อยู่ที่จะเลี้ยงในบ้านนะคะก็ควรจะเลี้ยงในกระถางที่สามารถควบคุมได้นะคะแล้วคุณก็ให้เขาขึ้นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเขาเรียกว่าขึ้นขึ้นอะไรนะขึ้น
หาทางออกในการเสื่อมเสีย อืม ค่ะ อืม ขึ้น ตัวดัดน่ะตัวที่ที่ให้เป็นตัวโครงตัวโครง
ใช่ เออตัวเหล็กค่ะใช่ค่ะก็คือให้เขาเป็นโครงออกมาสวยๆมีดอกชื่นชมเนี่ยนะ
อ่าอ่า อืม
ขอแค่ว่าอย่าให้เขาเลื้อยขึ้นต้นไม้หรือว่าอย่าให้เขาเลื้อยขึ้นบ้านแล้วกัน
อืม
เพราะว่ากรณีเลื้อยขึ้นต้นไม้เนี่ยนะคุณดิฉันอยากจะบอกว่า ถ้าเหตุการณ์มันถ้าเกิดว่ามีดาวซ้อนๆกันหลายๆดาวนะคะแล้วก็ความเป็นหยินของบ้านนั้นสูงมากๆเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่ จะทำให้เกิดเรื่องถึงขนาดที่ผู้หญิงในบ้านฆ่าตัวตายได้
โอ้
อันนี้เนี่ยมันคือหลายปัจจัยแต่ว่าความเสี่ยงจะเยอะมากอืมิ
อืมด ฉันเคยเจอบ้านหนึ่งเหมือนกันเขาชอบสไตล์นี้เป็นมุมจิบน้ำชาของเขาแต่ว่าเขามีพื้นที่กว้างพอสมควรเพราะฉะนั้นเขาแยกตัวซุ้มเนี้ยไปอยู่ห่างจากตัวบ้านพอสมควรแล้วก็จะเป็นมุมเหมือนกับว่ามี
ค่ะ อืม ค่ะ
rooftop อะไรอย่างนี้ข้างบนนะแล้วก็ไปไปกินสำหรับครอบครัวหรือเพื่อนๆเลย
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อืม
ไกลจากบ้านพอสมควรไปอยู่ด้านหลังนู่นเวลาจะต้อนรับเพื่อนฝูงหรืออะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
เนี่ยเขาก็สามารถทำได้ในรูปแบบนั้น
อืม
อืม
ก็คือถ้ายังไงแล้วใกล้ก็มีอิทธิพลกว่าไกล
ค่ะ
ใหญ่ก็มีอิทธิพลกว่าเล็ก
มากกว่าเล็ก
อืมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราพิสูจน์มาแล้วนะคะด้วยตัวเราเองนี่แหละเพราะสมัยนั้นคุณแม่ก็ชอบเหมือนกันนะอันนั้นก็เป็นอะไรนะใบ
อืม อืม อืม
อันนั้นอะ ไอ้ด่างที่มันเลื้อยอะนึกออกไหมค่ะที่มัน
จ้าจ้าพวกพวกคล้ายๆพวกพลูด่างอ่ะคล้ายๆใบใหญ่เบิ่ม
ใช่แล้วพลูด่างบ้านฉันนะคุณ ไม่ใช่ใบแค่นี้นะใบขนาดใบนี้เพราะมันเพราะมันชื้นมากมันหยินมากแล้วมันก็เลื้อยขึ้นขึ้นต้นอะไรรู้ไหมคะ
นั่นไง เออ ค่ะ
ต้นลำไยค่ะแล้วต้นลำไยหน้าบ้านเนี่ยอายุประมาณยี่สิบสามสิบปีแล้วนู่นสูงจรดฟ้านู่นมันก็
แล้วยังไงคะแล้วยังไงเกิดเรื่องอะไรขึ้น
อาจารย์ไปอาจารย์ไปก็บอกว่าเนี่ย
ยังไม่ทันเกิดใช่ไหม
ยังตอนนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าอ่าเดี๋ยวมันจะมีคดีความนะ
โอ้
คุณนายแม่ของดิฉันผู้เชื่อที่ไหนเขา เออ
ก็ปล่อยไป
ฮะเออฮะ
แล้ว
ก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะคือคุณพ่อดิฉันเกษียณแล้วนะตอนนั้นอะ จดหมายมาที่บ้าน บอกว่า เนี่ยพัวพันคดีทุจริต ให้ให้ไปให้ไปชี้แจงให้ไปรายงานด้วยคุณเอ้ย
อืม
แม่ดิฉันนี่แบบว่าตัดมันวันนั้นเลยจ้า อีกหนึ่งอาทิตย์ถัดมาอีกพาเอออีกประมาณหนึ่งหรือสองอาทิตย์ผ่านมาได้แหละก็มีเอ่อมีภายในเขาก็โทรมาบอกว่าอ๋อตกลงไม่เกี่ยวข้องแล้วนะคะเพราะว่าดูดูตามข้อมูลแล้วนี่ก็คือก็คือพ้นวาระของอาจารย์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยดูดีคุณ นั่นแหละแม่ฉันนะแล้วดิฉันเนี่ยตอนนั้นนี่ฉันยังไม่ได้เรียนใช่ไหมแล้วดิฉันก็มาเพิ่ง
อืม
มาคิดคิดดูแล้วเนี่ยปีนั้นเนี่ยสามเพชฌฆาตมันน่าจะเข้ามาหน้าบ้าน
อ๋อดาวสามดาวสามเวียนมาแล้วผ่านมาพอดีเลขสามไปตกอยู่หน้าบ้าน
มันมาหน้าบ้าน ใช่ ใช่ ถูกและแล้วทีนี้คุณอย่าลืมว่าดาวสามเพชฌฆาตมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรโจรขโมยใช่ไหม
ค่ะ
โจรขโมยจี้ปล้นคดีความทะเลาะเบาะแว้งใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วเรื่องสุดท้ายนี่ก็คือเสียเงินเสียทองอะ
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสามเรื่องแต่เรื่องคดีมาก่อนเพราะว่าสัญลักษณ์หน้าบ้านมันชัดเจนเกินไปข้อสำคัญ
อืม อืม
จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่ขึ้นต้นไม้ใหญ่อย่างเดียวคุณเขาเนี่ยเลี้ยงพลูด่างแล้วให้มันเกาะหน้าบ้านด้วย
ค่ะ ค่ะ
เกาะผนังหน้าบ้านซึ่งเป็นหินทรายขัด
โอ้โห
อู้มันใบมันใหญ่มันสวยมันดู
ดูคลาสสิกนะเนี่ย
โอ้สดชื่นดีงามทุกคนมาชมหมด
เออเออเออ
ว่าเลี้ยงยังไงให้ใบมันสวยงามขนาดนี้ต้นใหญ่
อืม
ก็ต้นมันเท่าแขนแล้วอะ
ค่ะ
เถามันอะเออ
สุดท้าย
ขึ้นบ้านไปก็เลาะออกหมดสิจ้า เรื่องแบบนี้เรื่องแบบนี้จะรอทำไมใช่ไหมเออนั่นแหละ
อืม อ่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อลองนำไปพิจารณาดูกันนะคะ
ค่ะ